สบายดีพี่น้อง สิมาเข้าครัวเด้อจ้าทุกคนเด้อ สิอ่อมหอยกับนางมนนี่ สิเฮ็ดหอย หอยจุ๊บพี่น้องเอ้ย ต่อยหอยก่อน โอ้ เนาะ ไข่โตหนักๆ เลย เสะ เหนียว มาต่อยหอยกันจ้า ซื้อหอยมาเมื่อวานมันคายเลย คายเครื่อง มันคายขี้แล้วหอยเลย มันหลักนี้มันว่าหน่วยใหญ่นะ โอ้ ตัว เฮ็ดอ่อมหอยใส่ผักขม แซ่บ สิอ่อมหอยใส่ผักขม มีข้าวเบือบ่มน มาข้าวเบือนี่เด้อมนเด้อ เราสิไปซื้อผักขมเลยดอก เอ้ยเนาะ หอยตุ้ยๆ เลยพี่น้องเนี่ย บ่ต่อยก็บ่ได้เด้อ แม่น้อยก็สิมาเว้าต่อเรื่องอันนางทองเด้อพี่น้อง เพิ่นสิออกเวียก ออกเวียกแล้วละ เพิ่นว่าขับที่อยู่ได้ ขับหัวใจให้อยู่ยาก เพิ่นว่า อยู่บ่ได้กะออก เพิ่นว่าซี่เนาะ ออกไปสิหาเวียกใหม่ให้เพิ่น หาเวียกขายของขายเครื่องหยังให้เพิ่นนะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย นั่งงะนั่งหยังเด้อพี่น้อง มันนั่น นั่งแบบนี้มันบ่ได้ได้นะ หาเวียกขายของขายเครื่องให้ เดี๋ยวก็มีคอมเมนต์ใหม่แล้วว่าไม่สู้งานเลยอีกแล้ว ก็ช่างพี่น้องเอ้ย สู้งานบ่สู้งานกะ เอ้ย หอย หอยอะไร เมื่อเราบ่อยากเฮ็ดเวียกก็บ่เฮ็ด หาเวียกใหม่ให้ อ้วนอยู่หอยเนี่ย สิถามลาวเบิ่งว่าสิเมือดูแลแม่น้องบ่ อยากเฮ็ดเวียกก็สิให้เมือดูแลแม่เพิ่นบ่ ถามเบิ่งลาวก่อนว่าลาวอยากเมือหรือลาวบ่อยากเมือ เฮาก็บ่บังคับเด้พี่น้อง บ่อยากเมือแล้วก็บ่เมือ อยากเมือก็สิให้เมือ เมือก็ลาวสิเฮ็ดหยัง อยู่บ้านก็เบิ่งน้องเบิ่งนุ่ง เอาเงินมาใช้มาใช้ คันเมือหั้นนะ แม่นบ่พี่น้อง ຂ້ອຍຊິໄປຖາມຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້ານີ້ໃຫ້ເພິ່ນຂາຍເສື້ອຜ້ານຳເຂົາ ນຳຫວຽດນັ້ນແຫຼະ ເດືອນໜຶ່ງ 2 ລ້ານ 5 ຄັນຂາຍເສື້ອຜ້ານັ້ນ. ເຮັດແນວນັ້ນຊະ. ມັນຖາມວ່າມັນອຶດອັດຫຍັງທອງເອີຍ ຂ້ອຍວ່າເນາະ ບອກຂ້ອຍໄດ້ ຂ້ອຍວ່າແນ່ ອຶດອັດນະ ເພິ່ນບໍ່ຢາກເວົ້າຫຼາຍຊື່ໆ ວ່າຄຳວ່າໃຊ້ຄຳດຽວວ່າອຶດອັດແລ້ວກໍຢ່າ ອຶດອັດແລ້ວກໍມາ ບໍ່ເຮັດ ຂ້ອຍວ່າ ບໍ່ຢາກເຮັດກໍບໍ່ເຮັດ ບັງຄັບກັນບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ ຄົນເຮົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເມື່ອລາວບໍ່ຢາກເຮັດກໍບໍ່ໃຫ້ລາວເຮັດນະ ບັງຄັບລາວບໍ່ໄດ້ດອກ. ຕ๋ອຍກົ້ນຫອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍໆນີ້ ຊິໝົດຢູ່ບໍ່ນີ້ ຫາໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ໃຫຍ່ໆກ່ອນ ເອົາລົງໜອງຊະໜ່ວຍນ້ອຍໆນີ້ ຫາເອົາໜ່ວຍໃຫຍ່ໆມາຕ່ອຍຢູ່ນີ້ ໜ່ວຍພີໆໃຫຍ່ໆ ແລ້ວໄປຕະກິນຢູ່. ຫອຍຈຸບ ຢາກຫອຍຈຸບ ຢາກກິນກັບນາງມົນກໍຢາກ ເຮັດອ່ອມກິນກັນ ອ່ອມໃສ່ເຂົ້າເບືອ ພັງເບິ່ງ ໝົດເດືອນນີ້ແຫຼະ ຊິໃຫ້ລາວເມືອຫາແມ່ລາວ ພາລາວເມືອເອງນີ້ແຫຼະ ເມືອຢາມຊື່ໆ. ຖາມເພິ່ນແລ້ວວ່າຢາກເມືອຢູ່ນຳແມ່ຢູ່ບໍ່ທອງວ່າ ລາວວ່າລາວບໍ່ຢາກເມືອ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກຫາເງິນຢູ່ໃນເມືອງ ເພາະວ່າອັນໄທບ້ານນັ້ນເຂົາໃຫຍ່ມາແລ້ວ ເຂົາກໍມາຫາວຽກເຮັດຢູ່ແຖວເຊໂນ ແຖວສະຫວັນ ແຖວວຽງຈັນ ບ້ານນອກເນາະ ມັນບໍ່ມີຫຍັງເຮັດ ມີແຕ່ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊິເອົາຫຍັງມາຄ້າມາຂາຍຢູ່ບ້ານນອກ ບໍ່ໄດ້ມີວຽກເຮັດໃດ. ເງິນຄຳເອົາມາໃຊ້ ເອົາມາໃຊ້ມາຈ່າຍຊື້ຄຣີມທາໜ້າ ໝາກເຜັດ ປາແດກ ແປ້ງນົວ ວ່າຊີ້ຊະ. ເລືອກໜ່ວຍໃຫຍ່ໆກ່ອນ ໜ່ວຍບັກໃຫຍ່ ປ້າ ຫອຍເຮົາພີ່ນ້ອງ ອ້ອມຄືຊິແຊບເນາະ.
ຈ້າເອ ຈະມາອາບນ້ຳ
ຍັງກ່ອນ ເຮັດໄປກ່ອນ ເບິ່ງໃຫ້ແດ່ ເຫັນກັນໝົດຢູ່ບໍ່?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ດຽວຂ້ອຍແລ້ວນະ ຂ້ອຍພໍດີເຫັນເອກະສານແລ້ວຈຶ່ງໂທຫາລາວ. ໄປວຽກຊື້ ຝາກເງິນຊື້ຜ້າຫົ່ມໃຫ້ນຳໂອນກັບໄປອີຕູ້ນະ. ເລີຍໄປຕະຫຼາດເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ໄປຕະຫຼາດເດ້ເນາະ ຂ້ອຍຊິໄປເອງດອກຕະຫຼາດນະ.
ບໍ່ໄດ້ໄປນະ. ເຮັດອ່ອມຫອຍບໍ່?
ເຮັດອ່ອມຫອຍໄດ໋ ເຕ້ໆ ຢູ່ບໍ່ແລະ? ອ້ນ
ມືດມາ ມືດຟ້າມືດຝົນມາແລ້ວ.
ອ້ນເຕ້ໆ ຢູ່ເຮືອນບໍ່ລະ?
ຢູ່ຊັກຜ້າເອົາລູກ. ບໍ່ ຍັງບອກສາວນ້ອຍໄປ.
ຂ້ອຍຊິໄປເອງ ຂ້ອຍແລ້ວນີ້ມົນ.
ข่อยแล้วเนี่ยข่อยสิไปซื้อเองดอกผักหอกผักหมน่ะ ข่อยเฮ็ดแล้วก่อนคราวเดียวนี่ ไปซื้อเครื่องมาออมนี่แหละพี่น้องเอ้ยผักอีตูผักอีเลิศออมใส่กันนี่ ออมหอยใส่ผักอีตู แซ่บผักอีเลิศผักเพชรดิบ ตำใส่ปลาแดกข้วยลงใส่โอ้ย สุดยอดแหละ
มานี่ดูอ้นกูถามมึงก่อน
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดแซ่บเลยนะ เมาได้เมื่อคืนนี่นะวันเกิดน้องเมฆนั่น พากันเมาได้ผู้ใหญ่ วันเกิดเด็กน้อยผู้ใหญ่เมาพี่น้องเอ้ย น้องนัดกะไปเฮียน วันที่2แล้วเนี่ยเพิ่นถ่ายคลิปส่งให้แม่แม่ก็ยังบ่ได้ลงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิลงคลิปให้เรา สักน้อยก่อน
เราสิไปเองแม่นบ่
ข่อยสิไปเองมน
เออไปเองแล้วก็ซื้อมาโลด
เออ ข่อยสิไปซื้อเองดอก
เราสิไปอันนั้นได้ไปถ่ายรูป
เออห่านนั่นในนี่เด้ห่านในข้างๆนี่เด้ ข่อยจะไปซื้อเองดอก
เออ
นะพักผมแน่พักอีเลิศแน่เนาะ ใช่บ่พักอีเลิศนะ
บ่ใส่ห่มก็ใส่แต่ห่มมาแหละ
เอาผมอย่างเดียวบ่
ห่มพออีตู
พักอีตูพักผมเนาะพักบัวเนาะ ขาดบ่ได้เด้อผักบัวมันจังหอม
มันมาเขาก็โยน เขาก็ไม่มาว่า
พากันกินแต่ข้าวเจ้า
เออคือกันข่อยก็ได้
ใส่หมอหุงข้าว
กินข้าวเหนียวเลย
ผักแล้วนะหมอหุงข้าว
มันมือติดหม้อเด้อมน
เอาของแท้
ผักบ่ของแท้นะ
เขาเสียบปลั๊กไว้แต่มันก็อุ่นอยู่หันร้อนอยู่หันใด
อืม
อ้าวไปเสียบได้อันโตอันนั้น
ราคาถูกอะเนาะ
อันโตซื้ออันใส่ไปก่อนก้นใหม่ก้นซอดแล้วก็
มัน ได้คือกันที่โอนของข่อยก็ยังได้
ได้อยู่แต่ว่าจะไปเสียบปลั๊กไว้มันอุ่นตลอดนะมันก็
เอ อ
กล้ามหม้อแล้วมันก็ดำแล้วมันนี่ฮะ
เออแม่นแม่นแม่น
เออมันก็กล้ามแล้วมันดำแล้วก็ติดหม้อแล้วมันแข็งแล้วขูดเอาละบาด
อืม
อันนี้มันไม่ได้ขูดใจ
มาอยู่ไม่ถูกขายมาเอามา
แม่นเลยแม่นเลย หม้อกานั่นหมดแล้ว หอยๆแล้วแล้วจังอ้อมพี่น้อง อืม อยากแล้วลุกมาแล้วจ้ะ เมื่อคืนนี่พากันเมา
มันจะไป เอาไปสอง
คอยเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆใหญ่ๆนี่โอ้ยหอยเป็นตาแซ่บเลยหมดเลย เนาะ ล่างอย่างดีเลยจะหน่อยล่างอีกไงล่างน้ำเกลืออีกจะหน่อย อ้อมรุนแรง หัวสิงไข่ใบขี้หูดหัวขาฝึกลงกับอ้อมรุนแรง เออมาเขาเบื่อไว้นี่เด้อ
มาเข้าไว้เรื่องมันไหม
มาไว้ไหม มาเลยแม่มน
เราให้เจ้าเมื่อนั้นเด็กเก็บเมียนบ่
อ้นมันยังบ่ฟื้นบ่อีอ้นบ่
ยังบ่ได้ฟื้นยังวะ
เพิ่นเมาแห้งกว่าหมู่ได้เพิ่นในวันเกิดลูกเพิ่นได้เพิ่นม่วนแท้ม่วนว่า
เสือขาวของมัน
<laughs> นางอ้นม่วนแท้ม่วนว่าวันเกิดน้องเมฆ
มันไม่รับของ
น้องเมฆลุกเลยน้องเมฆ เด่นเลยได้พี่น้องเอ้ย
ของไทยใหม่เนาะ
ข่อยก็มาเฮ็ดกับข้าวกิน
ลองเบิ่งลองถอดเบิ่งก็ได้มันหมดแล้ว
กินซุ่มกัน ออมหอยนี่แหละ ซื้อของใส่ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้เนาะนอกจากสิได้ลาก็เด้อพี่น้องเด้อ ต่อยหอยไปเว้าเรื่องนางทองแน่ ให้พัง ก็สิออกเวียกออกงานแล้วนะ
ไปนำกัน
มันก็ เราอึดอัดแล้วก็ให้เราออก
อ้าวเจ็บท้องแล้วเป็นน้ำกินก้อยปลาบ่
ว่าซี่ซะ ในเมื่อเราอันนั้นแล้วก็ออก บ่ว่ากันพี่น้องบังคับ
หกเทื่อของน้ำตั้งแต่เช้าดึกแต่เช้าผู้เดียวเข้าไปห้องน้ำ
กันบ่ได้ คนเฮาบังคับ บังคับบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยขับใจเลยมันอยู่ยากก็ได้คนนี่คือขับขี่อยู่ได้ เนาะทุกคนเนาะ พออายุหอยนี่
เลย
รีบเห็ดแล้วที่เมื่ออาบน้ำก่อนมาชื่อพักผมโอเคพี่น้องลาอะไรคลิปนี้ นุ่งเครื่องบสุภาพเนี่ยเด้อข่อยก็ได้หากระตื่นแต่นอน
อันเห็นยังแบบ